คืนมาอธิคุณตั้งป้อมแล้วก็ปั่นลูกนี้เอายิงแล้วหนึ่งศูนย์ไปเลยครับ
อิสึกิ เอโนโมโตะนี่คือหนึ่งนักเตะญี่ปุ่นของดีที่ถูกส่งเข้ามาจากลีกสิงคโปร์ครับเขาลงสนามให้กับสโมสรสิงห์เชียงรายสองเกม
จังหวะยิงของเอโนโมโตะนี่ครับเห็นแล้วครับหนึ่งโอ้โห มากก้า
กดไป สาม ประตูเป็นรองดาวซัลโว
เดี๋ยวโดมมองแต่บอลครับ
ไทยลีกอยู่ณขณะนี้ที่บอกว่าเป็นของดีจากลีกสิงคโปร์นั้น
รอจุดตกของบอลมาถึงเมื่อไหร่แล้วก็แหย่เท้า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ อิสึกิ เอโนโมโตะเนี่ยเล่นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขายังไม่มีโอกาสลงสนามเจลีกเลย ก่อนที่จะย้ายมาหาความท้าทายใหม่ยังไลออนนะครับ ฤดูกาลแรกเล่นไป สิบห้า นัดทำไป สิบ ประตู ก่อนที่ฟอร์มจะไปเข้าตาแทมปิเนสโรเวอร์อีกแล้วนะครับ แม่ บี จี แทมปิเนสโรเวอร์เนี่ยดึงตัวเข้ามา แล้วเขาก็ลงสนาม เก้า นัดครับ ยิงได้ หก ประตู ก่อนที่จะเป็นเชียงรายยูไนเต็ดนี่แหละครับ ที่รับต่อ อิสึกิ เอโนโมโตะเข้าสู่ไทยลีกครับ แล้วเขาก็ไม่ทำให้ทีมเชียงรายผิดหวังครับ ลงสนามไป สอง นัด ยิงอุทัยธานี หนึ่ง ประตูและล่าสุดยิง สอง ประตูในเกมที่เชียงรายเอาชนะ พีทีประจวบไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ แม่นักเตะจาก บี จี ทมปิเนสโรเวอร์ใน เอส ลีกเนี่ยขายดีจริงๆ ยังเวทีไทยลีกและส่วนใหญ่ก็คุณภาพดีทั้งหมดด้วยสิครับ
แล้วเอนาโมโตะได้ซัดโอ้โหติด แล้วจะอีกทีหนึ่งปิยพลล้มตัวติดอีกจิ้มเอาสองหนึ่งมาเลยครับโอ้โห ดูความขยันของอิซุกิเอโนโมโตะครับเชียงรายขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองต่อหนึ่งครับ
เอาจนได้ครับลุ้นแฮตทริกเลยครับ เอโนโมโตะครับ